มันจึงงาม
อืม
แม่มันจะเพียงกัน
อืมแมนแมนแมน
ตัดเขาก็เสียได้
แม่นแม่น
<laughs>
อ่ะสิหลายเนาะ
เสียดาย
ว่าสิตัดบ่สิลายเซา
แม่น
ไอ้เพิ่นต่อให้น่ะได้กว่าเนาะ
เลย
ต่อขึ้นเทิงเนาะ
ต่อก็บ่หลายปานใดนักประมาณสิบเซนยี่สิบเซน ฮะเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ฟ้าท้องฟ้าสีคราม อ่าอยู่หมองเก่าหมองเดิมพี่น้อง อ่า ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาลุงเบิดสุขุสุคน ว่าว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องบ่สุขคนคือเก่าเด้อ อ่ามื้อนี้ก็ พบพ่อกับ อ่า สะแก้วอยู่ที่ อ่าบ้านสะแตวเพิ่นพี่น้อยเนาะแล้วก็บบ้านน้องน้ำฝน อ่าเพราะว่ามื้อนี้ก็มา อ่าหาเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะ เป็นช่องบ่สุขเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นสร้างสาวแก้วพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เขาเบิ่งเขาส้มน้ำกัน อ่ามาไม่ขี้ดินกองนี่จนสิเบิดเนาะ อ้า โอ้เห็นตำเออแซวแซวอยู่นี่ อ๋อสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเอ้า ม่วมเนาะอันนี้
เออระวังเด้อระวัง
ระวังนี้ระวังนี้
อ้า
โลกมาโว้ยที่ดังมันดึง
อ้าคักแท้ไหมนะ
ไม่ยืมแค่ของ
อืม
ถามผลเจ้าอยากได้กล้าม
สาวแตว
บ่
บ่
ยืมมาเชาเตล
บ่าวคำเพิ่นไปยืม
ฮะ เนี่ยว่าอยากได้กล้าม
บ่อยากได้
ได้กล้ามไปได้กล้ามยกตัวนี้
เออเอาตัวนี้ตอนเฝ้าเด้อแต่เฝ้า
บ่อยากได้กล้ามแล้วจะย่อบ่ขึ้นแล้วอะ
อ่านกล้ามใหญ่กว่า
แล้วกล้ามใหญ่ก็
หัว
เนาะ
อ่านกล้ามใหญ่กว่าหัว
จะ
บ่คือผู้ชายได้กามผู้หญิงมันได้กามบ่คือ
บ่คือบ่
มันบ่งามเนาะ
ทางทางสเตลก็ว่าบ่เอาหรอกกล้าม
แม่น
เพิ่นเว้าก็ถูกเด้
ใหญ่แล้วว่ะ
อืม
เพราะว่าทับเจ้าไปเล็กกล้ามใหญ่อย่างก็ติ้วมาไว้เด้อ
ตาม
ตาม
เจ้าลองเด้อบ่เชื่อข้อยเด้อืเอา
อ ม
พี่มาตามพี่มานะ
จักคิดหนึง
เนาะตามมันใส่
จักสามมื้อซั่นก็
อืม
มื้อมื้อนี่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ
ตึง ตึง
ป้า
ตึง
อืม
ให้ก็ตอกเสาเข็มเนาะ
เนาะ ไปดอกบ่เมื่อยดอก
ใส่
บ่เมื่อยดอกเนาะ
คุยกัน
<laughs> บ่เมื่อยปานใด
เมื่อยอยู่
เฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นว่า ผัวพ่อเมียเพียงบ่
อืมเผื่อพ่อมีเพียง
เมียเฮ็ดทางอาจได้เพิ่นว่า
อ่า
ถ้าคืออันผัวผัวบ่พร้อมเมียบ่เพียงอะบ่ได้เพิ่นว่า
ยากเลยติ
อืม
โย
อันนี้แหละเพิ่นเนาะเมียเป็นคนอันนั่นผัวเป็นคนมันทักดินเข้า
เมียเป็นคนอันตำ เป็นคนสะขี้ดิน ถือว่าน้ำนี่มาแล้วแล้วมันเนาะ
ยัง
ว่า
อืม
สิใส่อีกอยู่เพิ่นว่า
เบิดน้ำนี่คือสิหลายเติบได้นี่เนาะ
บ่อันว่า
มานั่งมาพี่ถือมาเลย
มันมันมันเอ็นดินมันอิ่มเลยเด้เฮา
เอามาส่งเลย
ส่งเพิ่นก็เลย
บ่ใส่ก็ได้น้ำนะ มีแต่เฮาทุบทุบเหมือนเพียงเนาะ
อืม
อ๋อ
เนาะ
โอ้
ของเจ้าบ่เบิดติ เปิดใจว่ามือบ่เค็มก็บ่เบิด
ก็บ่ค่อยเปิดลองลงหมดมือเปิดประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็ปิดแล้วก็ของมันฮ้อน
เปิด มันมันฮ้อนเนาะ
แบบบ่บ่ได้ลองเปิดเหิงจักเทื่อเนาะ
ประมาณชั่วโมงปลายแล้วก็กั้นกินเขาก็เปิดใช่ไหมอีก
อืม
โดย
โอ้ใส่
อ่าพี่น้อยเนาะ มื้อนี้ก็พากันเฮ็ดแต่เช้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้วเด้อ
โอ้ คือว่าอะไรบุกแต่เช้าเนาะ เพราะว่าเฮา อ่ามันเฮ็ดสวนมันก็ร้อนแดด
เด้อนี่เฮ็ดมื้อเช้านี่ก็ยังมีเวียกไปอีกนี่ก็ ไปโรงเรียนอีกนี่
ไปเฮ็ดโรงเรียนอีกบ่
โดย
โอ้เพิ่นให้เฮ็ดเฮ็ดอันครูคนเฮือนเฮือนละคนบ่
โดย
อืม
ยามบ่ตอดนะ
เพิ่นย่อมื้อใดโรงเรียนวานนี่บ่
ฮะ
ย่อวานนี่บ่
โดยย่อเช้า
อืมบัดนี้ได้เฮือนละคนเพิ่นบ่ให้ขาด
โดย
โอ้ยตอนเช้านี่เฮาต้องมาอั่นขนดินเข้าเฮือนเฮาเนาะ
เรียนก่อน โดย
เป็นตอนแดงแดอ่าตอนเว้นแด สวยสักหน่อยแด
ไปจักหน่อยล่ะ
เก้าโมงสิบโมงเลยไป
โดย
โดย อืม ถ้าว่าเฮาสิว่าถ้าแต่ไปพุ่นกะมาเวียกเฮือนเฮาก็บ่ได้เทื่อแล้วเนาะ
โดย
ดีใจนะ
โดย
บ่สาว
อืม
นอนแต่ละมื้อนี่โอ้ยเนาะ นอนหลับอยู่บ่
อืมเนาะ
ไปเบิ่งสาวนี่แฮงอยู่เด้อเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ว้าเต้าเนาะเฮือนสเตลกะ อืมเพิ่นเป่งน้ำใส่ อ่าแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ป้าเต้าไม้อันเพิ่นทุบกะ บ่แม่นว่าเสียมจกเลยเนาะ <laughs> ไม้วักใหญ่ เพิ่นก็สิย่อขึ้นอยู่บ่นี่ อ่า เพราะว่า
มานี่เพิ่นกันลุยแต่เช้าได้เลยเนาะนี่
อ่าโอ้คือว่านะพี่น้อยเฮ็ดทีมงานอ่าเพิ่น มา ทุบให้ทางสเตลเพิ่น เพิ่นเปิดสอันนี้เพิ่นเปิดอ่าน้ำตั้งแต่เช้าพุ่นไปจ้างเนาะ อืม
ตลาดที่ผมเตาแตวเนาะ
อืมอืม อ่าตทุบคักก็ดีบัดนี้เนาะ
วันนั้นมันลุก
อืม
น้ำมันสติ ชุดลงเห็นไหมเนาะ
โอ้
ตะกี้นี่สวดเลยเนาะทางน้อง
ส่วนอ้าวส่วนขึ้นใกล้ๆหั่นก็ได้น้องทองใสส่วนใกล้ๆแล้วก็เคลียร์ไป
เพิ่น
โดย
เพิ่นอยากได้กล้ามเด้
<laughs> อ้าวส่วนขึ้นใกล้ๆแล้วก็ให้น้องอันคนเคลียร์ไป
โดย
อันนี้โอ้ยเพื่อเจ้าอันคิดเพื่อพุ่นเมื่อย
โดย
พัดแขน
ออกกำลังกายแต่เช้าแล้วครับมัน ซอยทางสเตลนี่
อืม
วันนั้นนี่ลุกแล้ว ถามมันผมมัน
ก็มันรุนลุกกันนะ
ห้องกลางหั้นเด้เนาะ
เอา
มันทางกลาง
ก็มันลุกกัน
บ่อันอันท้องใส่นี่ กูมักแต่แพ้เขียนหัวเท่านั้น แต่คือนักห้องต่อยนี่บอกนี่พ้น
เอา
บ่เหือเหือเริ่มออกเลยเลยเลยมัด
แท้ บอก ฮะ บ่แม่นบ่ อ๋ออย่ามาเชื่อสายทั้งนั้น
แบบ เอาละว่าเหือออกแล้วก็ มัดได้แล้วว่ะ
เออบ่หยอก
เสื้อเช็ดเหือแล้วว่ะ
บ่หยอกเพิ่นเนาะ
อืม คอยว่าเจ้าบ่ส่วนอันพุดไปพุ่นก็ได้ส่วนขึ้นใกล้ๆนี่มันจัง
คือเห็น อืม
อ่าบ่เมื่อยไวส่วนขึ้นใกล้แล้วก็ อันให้น้องพลน่ะเคลียร์ไป
อืมเจ้าเจ้าอันชวนขึ้นบ่นี่แล้วก็จ้าไปพุ่น
อืม แม่น อืมอืมโอ้ เออ ให้เพิ่นเคลียร์ไป
อืม
เศร้าก่อนพักก่อน เอาแต่ฮึบตลอดก็ห่วยเนาะ
บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้
<laughs>
บึกจำบึกบึกจำบึกจำ โอ้
เมื่อยเนาะ เอาแต่ฮึบอย่างเดียว อืม โอ้อันที่
จะมาเคลียร์พี่ใช่ก็ได้ เราต้องเคลียร์ก่อน
อืม
โอ้ ความผลเฮ็ดแล้วกันนี่ ม่วงบ้าเด้อ รูป
เดี๋ยวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้า จะเอ๋ <laughs> บ่แล้วจะเอจะเอเห็นยังน่ะ เออ เออ อ่าอ่ะ สบายดีทางสาวแตว
โดย
โดย สบายดีปะละ
พี่ยังลูกพี่ยัง พี่ยัง
จะไปทุญาเนาะ
สำบายดีเด้อตั้งเตาแตวเนาะโดย
โดยสบายดีสบายดี
อืม
โดยอ่าใช้ประตูเพิ่นไปใช้ค่ะ
โดย
จักว่าไปเหี่ยวแต่เฮิงเห็นมา
อืม
<laughs>
เราเมื่อยสัก
บ่ได้ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
อืม
โอ
หาปอมาก่อน
้
อยู่ปอยังมักล่ะ
เออ แบบได้ไปคู่มือบ่
เขาเงียนใกล้ๆนี่บ่
ได้ไปคู่มือบ่วันนี้นะ
ไป
อืม
เขาอยู่ใกล้ๆนี่บ่
ใช่ใช่เข้าโรงเรียนน่ะ
มองนิดหน่อยเนาะ
เข้าบ่ซ่า
ยังบ่ทันเข้าโรงเรียน
ยังบอกว่า ปออันมาจะอันน้ำจักปีนะ
บ่แม่น
ก็ปีหน้า
แบบว่าไปอันช่วยโรงเรียน
อืม พ่อได้พ่อมาสองปีทั้งสะเทือน
ยัง
อืมยังอยู่เนาะ
อืม
เด้อ
ยังน้อยอยู่
ยัง
กินนมพุ่นบ่
บ่นมเล็กแต่ซอย
โอ
อืมไปซอย้ อืม บ่เออชื่อหยังเคยเนี่ย
ไม่ใช่
น้องสีไซ
เลย
อืม
อืม มาแต่หึงบ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่น
<laughs> พูดเลยทั้งสาวแตว
เลย
แม่น
สาวแตวกับสาวจอย
ยังกินข้าวกินน้ำล่ะบ่
โดยกินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
เรียบร้อยแล้ว
กินปิ้งไก่
อืม
อืม
ปิ้งหมู
กินข้าวได้แล้วแล้วอ่าไปเข้าโรงเรียนบัดนี้
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
<laughs> เออ
สิไปเฮ็ดกิน
เฮ็ดอืมเฮ็ด
เฮ็ดกินให้เพิ่นบ่
เฮ็ดกินอยู่โรงเรียนบ่
อืม
เพิ่นบอกแล้วบ่
ช่วยเวียกเพิ่น
อืม
ทางสาวแตว
ก็บ่ได้บอกหักไป
อืมไปช่วยกันเนาะเพราะว่า
อืม
มันเป็นหรือว่าของส่วนรวมเนาะ
แม่น
แม่น
โรงงานโรงเรียนหรือว่าทางสแตก็ดีใจเพิ่นเนาะ บ้านเฮาได้มี โรงงานโรงเรียนหรือว่าโรง
อันตะกี้โรงเรียนนั่นฮอดห้องใดโรงเรียนนำบ้านนี่
โรงเรียนใหม่
ปห้า
ฮอดแต่ปห้าบัดนี้เพิ่นสิสร้าง
สั่งใหม่
สร้างใหม่สร้างหม้อบ่บัดนี้ สร้างห้องเก่าหั้นนะแต่ว่าอยากได้ใหม่เนาะ
เก้า โดย
แต่ว่าโตโตเก่าเพิ่นสีมากเนาะ
อ๋อ
เพิ่นสิได้เฮ็ดใหม่
เจ้าเจ้าก็เคยเรียนหนังสืออยู่บ่
ไปอยู่
โอ
อ๋อเพิ่นเป็นนี่สาวแก้ว
้ บ่ อืม
อ๋อเด็กหาเด็กคูณเพิ่นก็เป็นเบิดเมื่อวานนี่
บ่ บ่ก็ข้อยสิถามข้อยเห็นในคลิปนะอ้าวคือมาเก่งแท้ข้อยว่า
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิหัดเป็นในครูลองเบิ่งอยู่นี่เพิ่นน่ะ
เอ
เพราะว่าอยู่ในบ้านนี่
อ เรียนจบฮอดไสซะ
เฮาเรียนปสาม
หึปสามคือเก่งแท้ซะ
เฮามักเขียนถ้วย
เนาะ
อืม
โอ
แต่เลขเฮาบ่เป็น
้
อืมแต่เด็ก
เป็นอยู่หักบ่หลาย
อืม
แต่เด็กบวกเป็นอยู่เนาะ เด็กลบเด็กหารบ่เป็น
เป็นอยู่ เลย
อืม เห็นทางเพิ่นนั่น เขียนลงเนาะเพราะว่าตัวเพิ่นถ่ายเอาภาพเก็บภาพบรรยากาศโรงเรียนลงนะอ๋อสาวแตวเขียนเป็นนี่ว่ะ
แม่น
เขียน
เห็นนะในคลิปมาหลายข้อยก็เอ้า
เบิ่งเลย อ๋อเด้อ
สาวเป็ดสาวแตวเพิ่นก็เป็นหนังสือเนาะข้อยว่า
เฮามักเขียนถ้วย
อื
เพิ่นเขียน
แต่
ม
ก็เขียนตัวไทยอีกได้
ก่อน แต่ก่อนเฮาได้อันดับหนึ่งตลอดเขียนถ้วย
อืม
โอ
อันดับห้นึ่ง อันดับหนึ่งนี่คือที่หนึ่ง
อืม
แม่น
อืม
โอ้ยเก่งนะเพิ่น
ใน เก่ง
ถือว่าเก่งแน่เนาะ
ในครูเขียนอยู่กระดานในครูบอกให้เราเขียนแนวใดเราก็เขียน
อืม อื
โดยโดย
ม
เพิ่นบอกให้เขียนถ้วย
อื
หากข้อยว่าเด็กน้อยอันว่า
ม
อยู่มัธยมน่ะ
โดย
ย่านว่าสแตวจักสิกลัวคุมื้อนี้นะ <laughs> เนาะ
คือว่าตะกี้เก่งนะนักเรียนรุ่นตะกี้เนาะ
เอ้า
คือทุกมื้อนี้ เออ
นักเรียนคุมื้อนี้นั่นบ่ได้เป็นหนังสือใดเนาะ
แม่น
อืม
เป็นจังไดพักหญ้ามุดแมงบ่ได้มาบ่เดี๋ยวนี้มาใกล้บ่
บ่ บ่มี
ใส่ สไลด์คือจะว่า
มันยังใช่ยังน่ะ
ใส่น้ำส้มสายชูเราฉีดแคมๆบนเฮาย่างซี้
โอ้น้ำส้มชูๆ
โอ
อืม้ เพิ่นมีสูตรของ
แถวเฮาย่าง
เอาหัวด้วยบ่
เพิ่นเด้
บ่เราฉีดเอา
อืม
ฉีดเอาฉีดใช้ใช้ใช้พักเลย
บ่เราฉีดใส่ทางย่าง
ใส่ทาง
โอ
บนเฮาย่าง
ยาง
้ แลแมงไม้แมงหยังบ่มาใกล้
บ่มีมาใกล้เพิ่น
เอ้าสูตรตัวนี้ก็มีบาดนี้
โอ้ย อ่าแม่นแม่นเพิ่นมา
มันยังเฮ็ดเวียกแล้วบ่มื้อนี้นะ
เลย
โอ
แล้วแล้วแล้ว
้ เฮ็ดเวียกแล้วบ่แล้ว
อืม เธอห่วง
มีแต่ เตรียมมา
ล่าง
เตรียม
สิไปเฮ็ดอยู่
เรียบร้อย
สิไปพุ่น
เฮ็ดกิน
โอ้ย
เลย
โอ
อื้ ม
มื้อนี้สะ
กำแพงเพิ่นก่อเมื่อวานนี้เลยบ่นี่
ก็แต่เมื่อคืน
อ๋อเมื่อวานนี้บ่ได้ก่อ
อืม
เมื่อวานนี้ก็กออยู่
อืมก่อตัวเมื่อวานนี่เห็นยังบ่
แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
ทันแล้วเนาะ
อ่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้โบกบ่
บ่ ยังทางหน้าแต่ทางหน้ากับทางหลังกับเทคานเทิง
เห็นเด้พ่อเพิ่น
โอ้
ตู้เพิ่นมาพอดีนะ
ทางหน้าเพิ่นก็ยังสิเฮ็ดบ่
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เฮ็ด ล็อกหนึ่ง
โดย
อื
ทางหลังกับล็อกหนึ่งจองไว้
ม
โดยโดย
โดยโดยโดย
เราแต่ภาพไปเลาะบนทางกำแพงเนี่ยทางพระเนาะ
เออเออโดยโดย
เอาดึกสิมีพ่อนะ
ให้ <laughs> ให้สเตลพาไปพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ว้ามันก็อยากเดือมๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยย่านแต่เหยียบพักเหยียบหญ้าเพิ่นแหละ
อืม อ๋อ
เนาะ
เอามามันนี่มีกล้องหุ่งบาดนี่ มาแต่ใช้กล้องหุ่งนี่
โอ้
เป็นซื้อมาให้ปลูก
นี่พี่น้องเลย
อ่าโอ้ เจ้าเดียวบ่เห็น <laughs>
เห็นเลย
โอ้สูงจังเนาะ
โอ้
รีบหัว
อืม
เนาะ
ตะกี้เพิ่นไปสิตัดอันตัวเสาแพงนั้นเห็นเพียงกันเพิ่นไปตัดบ่
อืม
บ่
อืมมันตัดแต่มันเสียเนาะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเทคานนี่มันมันถ่
มันสิบ่งาม
มันสิบ่งามเลยเนาะคัก
วมเลยได้บัดนี้เนาะ
ทำทำยาวเก่าเศร้าแต่ทางสั้น
คัก อืม
หาเศร้าก็เลยเราอยากให้เพิ่นต่อให้
โดยโอ้ตัวนี้สิต่อขึ้นฉะนั้น
เลย
อืมโดยโดยได้คือ
อื
มัน
ม
กันเนาะ
จึงงาม
แม่มันจะเพียงกัน
อืมแม่นแม่นแม่น
เลยตัดเขาก็เสียได้
แม่นแม่น
<laughs>
อ่ะสิได้เนาะ
เสียดาย
ว่าสิตัดว่าสิลายเสา
แม่น
ให้เพิ่นต่อให้น่ะได้กว่าเนาะ
เลย
ต่อขึ้นเทิงเนาะ
ต่อก็บ่หลายปานใดดอกประมาณสิบเซนยี่สิบเซน
สร้างสร้างเพิ่นว่าเนี่ยต่อได้อยู่บ่
ได้
อื
อื
มโดยโดย
ม
พอดีเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดแปลงกะ
เพิ่น อ่าเสานี่คือยังหลายต้นอยู่
สิใส่ข้างๆใส่ข้าง
อืม
โอ้ใส่แดนว่า
เพิ่นเทนดึง
ทางสาฝนเลย
ดึงไม้เนาะบ่นี่เนาะ
เลย
หึ
เป็นดีม
นี่ก็เทแล้วบ่นี่
อื
เท่แล้ว
ม
โอ้เพิ่นเทกัน
คักอยู่ดีนี่
เทอัน คาน
อืม
บ่ได้เทสุดบ่อ๋อเหยียบ
บ่
อืม
บ่ไงสเตล
คือสิแม่นตอนแลงเพิ่นสิมาก่อใส่
อันนี้บ่
เลย
เอ้าสิก่อก่ออันบล็อกใส่ได้บ่
ก็ว่าเขา
ตะข่ายได้ซะ
บ่สิแกะออก
แกะออกไปใส่ข้างบ่ ใส่ข้างทางสะพลบ่
แม่น แม่น
แก้แก้ของเพิ่นเลยบ่ซั่นสิไป
อืม
บ่แกะ เอาปลดออกแต่บัดนี้
โอ
เออเอาก่อฮอดแต่นี่
้อืมอืม
แม่น
เพราะว่าให้มันดึงเนาะมันดึงกับตัวนั้นมันจังแน่
เอาหมากออกอันหนึ่ง
อืม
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 ทางพุ่นเราก็บ่
อืม
ดูดู
แกะแกะแต่ทาง
แกะแต่ค่าห้องที่เป็นเทนี่เนาะ
แกะแต่บัดนี้ เลย
โดยโดย
โอ้ป้าประเทศไหนคักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้ย
ดีใจเพิ่นว่าว่า
เป็นอะไร
ภูมิใจ
ภูมิ
ภูมิใจ
เลยเราบ่คิดว่าสิได้
อื
อื
ม
ม แม่นความเจ้าอยู่เนาะบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ขนาดนี้
อืม
อ่าที่ที่แรกเพิ่นเข้ามาซอยคิดว่าสิได้แต่อันไหนเจ้าอ่ะ
เราคิดว่าสิได้แต่เรือน
คิดได้
แต่กระต้อมนี่
แม่น
เนาะโอ้ตั้งแต่คิดเพิ่นว่าคิดที่แรกว่าสิได้แต่ซ้ำนี้
อืม คิดว่าสิได้แต่กระต๊อบ
บัดนี้
บัดนี้มาเห็น
ความผันหรือว่าความมัน เป็นจริงเนาะ
ยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่อลังการ
แบบว่ามันนั่นกลัวฮอตที่ว่าความคิดเพิ่นคิดไว้เนาะ
อืม
อืมความคิดสแตคือว่าสิ เออสิได้ชั้นนี้
สำหรับเฮาเฮาได้ดินแล้วเฮาได้เฮือนหลังหนึ่งเฮาก็ภูมิใจแล้ว
อืม โอ้
เฮาบ่
มา
อืม
คิดว่าเฮาสิได้ใหญ่
แม่นแม่น
เนาะ เนาะ
อ่าดีใจนอนจนบ่อยากหลับพู้นแล้ว
แม่น
แต่ละมื้อ
เอาทางสแตว่า
อ่า
เพิ่นว่าจังได๋สแตเบิดในบ้านนี่ มีแต่ของเจ้าผู้เดียวบ่
โดย
อืม
อันมีกำแพงหรือว่ามีบัวมีหยังเนาะ
มีกำแพงอ่า
ทุกข์ก็กว่าหมู่
ทุกข์กับกูหมู่
ทุกกโกโม
บัดนี้เด้อซะ
ได้กว่าหมู่
<laughs>
เอ
เนาะเลย
อ
โดย
เลย
บัดนี้อันหลังคานั่นได้มาแล้วบ่
โดยหลังคามาแล้ว
อื
อันนี้เนี่ยเพิ่นว่า
ม อืม
คนล่มน่ะ
อย่าค้าม
คนล่มจะค้ามเพิ่นว่าอยู่เนาะ
อืม ทุกข์อย่าเผาค้ามเพิ่นเว้าอยู่เด้
อืม
โดย
อันนี้นะคือ อ่ะ ย้อนบุญวาสนาเนาะ
แม่น
อืม
ทางเงินสาวแตวก็คือจังซี่แหละ
เพิ่นแต่นี่เพิ่นก็สู้มาแต่ไปไทยเท่าไหร่ปีเนาะ
อืมไปหาเงินไปหา
ก็ยังบ่ได้
อืม
อยู่เวียงจันทน์ก็ล้นเติบเนาะ
อืม
แม่น
เอาเวียงจันทน์ก็ไปอีก
อืม
ไป
อ๋ออยู่ไทยจักปี
เป็น
สามปี
อยู่อยู่เวียงจันทน์เด้
สองปี
ป๋า
อืมเนาะ
เด้อ
ก็คือจังซี่แหละกะ
แล้วกลับมาอยู่บ้าน
อยู่อัตตปือ
เนาะ
อยู่อัตตปืออีก
อืมอยู่อัตตปือห้าปี
บ้า
อืม
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเฮาเอง
เนาะ ย้อนความดีเนาะแต่ย้อนความดีย้อนว่าความ
อืม กลับมาอยู่บ้านนี่ได้จักปีจังไดพออัน
มัน
YouTube พ่อนี่
ประมาณปีหนึ่ง
อืมถือว่าเพิ่นนี่คนสู้ตลอดนะเนาะสู้งาน
อืม แม่นแม่น
งานหยังก็บ่ได้ถอยป้าผู้ใดไปห่มผู้ใดไปฮ้อนแดด
อืม ป้าป้าแดดมาเนาะ
ป้าพี่น้องเอ้ย
เอ้าสแตก็บ่เว้าเนาะนั่นเด้อ
ตั้งรถก่อน
เออ
เออ
อันนี้มันฮอนแดดมันนั่นไหน
อ่า
มันระเบิดเด้ รถที่ไปผ่าน ตากแดดบ่ได้ได้เด้สแตเอ้ย
ขี่ได้อยู่บ่สเตล
เจ้าจะป้าไว้แข่งแดด้หลายเด้อ
โอ
แข่งแดดหลายย่ำมันนั่นนั่นเด้อ เพราะมัน
หมอไฟมันเสื่อมบ่
นี่
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยไปอยู่ห่มพี่ได้บัดนี้หมอแต่คุยนำเพิ่นอยู่แดดป้าโต ข่อยนี่ฮ้อนข่อย บ่ทายังคือสิบ่ฮ้อนเนาะบ่ทานี่
หือ ฮ้อนคือกัน
<laughs> เจ้าคือบ่ปากจ้ะ <laughs> เนาะ เออมายังอะไรน้ำก๊อกว่าตะกี้น่ะยวกอ่ะบ่
อืม โดยสิโยเอา
โอ
อืม้
มายังตัดผมสั้นบ่
โดย
อืมตัวนอกทรง
อืมแม่นความจำจังมัดไหมมัดคัก
ทรงบ่ มันจังบ่มันจังบ่เปลืองยาซะหัว
แม่น
เนาะแม่นบ่สแต
เลย
อืมมันยาวมันเปลืองยาซะหัวเนาะ
โอ้ยแล้วกระจกมันยาวอยู่
อืม
อืมบัดนี้เพิ่นสิมาเทคานให้บัดนี้
อืมตัดยาว
แต่ว่าก็นี่บ่ได้โบกบ่
บ่
อืม
อ๋อ
อืมเนาะ ดีว่าคักแล้วบัดนี้
เออมาทางนี้ยังว่าเดียวอันข่มหัวเลยเนาะ
อืม
เดียวเห็นทางนั้นนั่น
ดินมันสูงเลย
ถูกเนาะทางนี้น่ะกันดินถูกนี่เนาะ
แม่
ยังสิปรับดินอยู่
ไปอันแทกมื้อสแตล
ปรับปรับลงบ่
แทกมื้อครับนั่นเนาะ อืม
อืม
เคียงนั่นเลยเนาะ
พอดีพอดีที่เฮาเดียวเห็นเนาะ
ดินสูง
ยังยังสิปรับลงพี่บ่
เนี่ย
โอ
เป็นเคียง้กันเนาะ
ปรับให้มันเพียง
โดยโดย
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้เรียบร้อยก่อนเนาะ
อืม
เฮาก็ค่อยอ่าขุดอ่าทีหลัง
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนได้เป็นหยังแล้วเฮาก็ค่อยปรับใส่นะบางที่ขี้ดินเฮาถ้าว่ามันเต็มเฮือนแล้วก็
มันก็เครื่องมันเนาะ
เฮามาส่วนใส่แถวนั้นนี่เนาะ
ปรับข้างหน้าเลย
โดยโดย
อืมอืม
อ่ะโอเคบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ถือว่า เวลาก็หลายพอสมควรเลยเนาะ
โดย
ใส่ทางสาวแตวเพิ่น
จังหน่อย อ่าเพิ่นสิไปเฮ็ดกับข้าวบ่
โดย ไปกับข้าวอยู่โรงเรียน
ให้อ่าคนที่ว่าไป แบบเพิ่นบ่ได้จ้างบ่อยู่โรงเรียนน่ะ
ถือว่าช่วยกันเนาะ
โอ้
โดยของส่วนรวม
ส่วนรวม
ถือว่าพามีน้ำใจเนาะ
อืม
ทางสาวแตวเพิ่นนี่ก
ทางสแตลนี่สิเป็นอ่า
็
อาสาเป็นแม่อันนั้น
อืม
แม่ครัวมื้อนี้
โดยอ่ะ
<laughs> และเมนูหยังเด้เนาะ
โดยโดยถ้ารุ่นกันเนาะ
โดย
โดยอ่ะสำบายดีเด้อทางสาวแตวเด้อโดยโดย
อืมอ่ะสบายดีเด้อ
ทางสาวแตวเพิ่นก็
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางสแตลเพิ่นไปอ่า
ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่คนครัวผมพี่น้องอยู่พุ่นแหละอันนั้นอยู่โรงเรียน
ให้ทางสแตลเพิ่นไปอัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่โรงเรียนเพิ่นว่า อ่า เพิ่น ร่วมแฮงกันไปเฮ็ดโรงเรียนอ่าเฮือนละคนบ่ให้ขาดว่าซั่นเนาะ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมนำแน่เนาะพอเป็นกำลัง แรงใจให้ทางช่องบ่สุขเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี